ขนมเค้กกล้วยหอมค่ะ แล้วก็บราวนี่ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นกู๊ดคาเฟ่บริจาคมาค่ะ เป็น gift set ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นแนวแบบเบเกอรี่นะคะ สามารถมาได้ มีแบบเค้กกล้วยหอมบราวนี่นะคะ
ตรงนี้ต้องขอบคุณสมาคมร้านอาหารของจังหวัดกระบี่มากๆนะคะ ที่สนับสนุนอาหารมากมายหลากหลาย แล้วก็เป็นอาหารชื่อดังของกระบี่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ทางโรงพยาบาลรู้สึกขอบพระคุณมากที่ช่วยสนับสนุนกิจการของโรงพยาบาลวันนี้นะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณสมาคมร้านอาหารนะคะ
แล้วก็มีข้าวต้มมัดด้วยใครอยากกินข้าวต้มมัดกับกาแฟก็ทานได้นะครับ
อ่าข้าวต้มมาจากไหนนะคะพี่หมู
คุณแม่คุณแม่ค่ะ
คุณแม่คุณหมอหมูนะคะทำข้าวต้มมัดมาหนึ่งตะกร้านะคะ อร่อยมากค่ะหนูทานแล้ว ขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะคะ แล้วก็มีงอสดๆค่ะ
ไข่
เป็นตะกร้าเลย
ใครอยากโดบก็สามารถโดบด้วยไข่ไข่ลวก
ใช่ไข่ลวกไข่ต้มนะคะ ตรงนี้มารับได้เลยอ่าอันนี้ก็จะมีรายชื่อร้านค้าที่สนับสนุนนะคะ
ครับ
เยอะมากจริงๆ อ่างั้นเดี๋ยวเราได้ของกิน โอเค เรามาดูซิวันนี้มีอะไรอีกบ้างก็มีก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย เครื่องดื่มเกลือแร่นะคะ ร้านอาหารโทบิโกะอ่ะให้อาหารกล่อง ห้าสิบ กล่องนะคะ มิสเตอร์ทาร์ตมอบน้ำต่างๆ แล้วก็ทาร์ตไข่ค่ะ ร้านสถานีเบอร์เกอร์สองพี่น้องนะคะ ให้น้ำดื่ม ร้านอาหารเรือนทิพย์นะคะ น้ำดื่มสปรูซี่คาเฟ่ร้านคาราเมลนะคะ มอบพวกเบเกอรี่ต่างๆนะคะ แล้วก็ร้านฟาริดาข้าวหมกแพะนะคะ แล้วก็ร้าน Into the Forest Urban Cafe and Workspace นะคะ ศาลากลางดูคาเฟ่บายกู๊ดนะคะ แล้วก็ร้านอาหารวังทรายซีฟู้ด ร้านเขาทองฮิล เขาทองเทเรสนะคะปะการังวินเทจคาเฟ่ บ้านต้นไม้คาเฟ่ บ้านทะเลคาเฟ่ บ้านสวนเขาครามกระบี่นะคะ แล้วก็ร้านอาหารอัญชลี
ร้านอาหารฉลอมครับมอบขนมปังคละไส้นะครับร้านยำนะครับผู้ชายขายหอยนะครับสนับสนุนน้ำดื่มนะครับ กินซาลาเปานะครับขนมจีบห้าสิบชุดร้านโกซวงนะครับ ร้านกู๊ดคาเฟ่กระบี่ร้านอาหารใบเตย ร้านมันเผานะครับร้านเบควิลเลิฟนะครับแล้วก็กฤษดากายภาพบำบัดนะครับที่ร่วมขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ร่วมสนับสนุนอาหารให้
ค่ะ ใช่ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ
นักกีฬาของเรานะครับ
เดี๋ยวมีเวลาเราค่อยเดินไปตรงมุมนู้นนะคะ เดี๋ยวเวลานี้ขอกลับไปที่เวทีใหญ่ก่อนนะคะ เพราะว่าการมอบของรางวัลจะเริ่มขึ้นแล้ว นักวิ่งนักเดินทั้งหลายที่เข้ามานะคะ
ครับ
ก็มารับอาหารได้ตามระยะของตัวเองนะคะ ที่เต็นท์หันหน้าเข้าเวทีอยู่ซ้ายมือนะคะ
พักเหนื่อยกันก่อนนะครับ รับน้ำรับอาหารได้เลยนะครับในส่วน พิธีการต่อไปนะครับจะเป็นช่วงการมอบ โล่รางวัล
เพื่อขอบคุณนะคะ
ให้กับ
ส่วนราชการต่างๆ ที่สนับสนุนการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะ
อ๋อได้ได้ครับ นี่น้องนกครับพี่เห็นนักวิ่งแฟนซีแต่งตัวแฟนซีหนึ่งท่าน
โดดเด่นมากนี่คือธีมเสือเขี้ยวดาบแน่ๆเลยหนูทาย
ขอสัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมครับ
ไม่ต้องสงสัยเลย
<laughs> ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะครับวันนี้มาในธีมอะไรครับพี่
นางเสือดาวค่ะ
พูดดังๆให้ใกล้ไมค์หน่อยนึงไม่ได้ยิน
ไม่ทราบว่าพี่มาจากไหนนะครับ
โรงพยาบาลกระบี่ค่ะ
กระบี่ใกล้ๆ <laughs> แต่ว่าได้ถ่ายรูปอะไรครบเรียบร้อยแล้ว อ๋อโอเคนะครับ
ค่ะในโอกาสนี้นะคะก็กิจกรรมก็ดำเนินมาถึงช่วงกลางแล้วนะคะการเดินวิ่งการกุศลเพื่อโรงพยาบาลกระบี่นะคะกระบี่ Mini Half Marathon นะคะสองพันยี่สิบสองนะคะกิจกรรมนี้จะสำเร็จไม่ได้เลยค่ะพี่เต๋าถ้าไม่ได้รับความช่วยเหลือจากพี่น้องชาวกระบี่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะแล้วก็ที่ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานราชการต่างๆเป็นอย่างดีนะคะ ค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะครับ ท่านพุทธิพงศ์ศิริมาศนะครับ
ค่ะ
เรียนเชิญท่านบนเวทีนะครับ เป็นเกียรติในการรับมอบโล่รางวัลสำหรับผู้หน่วยงานราชการที่สนับสนุนนะครับ การวิ่ง
เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะคะ ท่านพุทธิพงศ์สิริมาศนะคะ เป็นตัวแทนมอบโล่ขอบคุณให้กับส่วนราชการคณะกรรมการที่ปรึกษาจัดกิจกรรมค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ ค่ะสำหรับหน่วยงานราชการนะคะที่สนับสนุนการจัดกิจกรรมนะคะ ที่นี่เลยค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านสมศักดิ์กิติธรกุลค่ะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่นะคะ ขึ้นรับมอบโล่ขอบคุณจากท่านผู้ว่าค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ลำดับถัดเดี๋ยวเราจะประกาศลำดับถัดไปเรื่อยๆเลยนะครับลำดับถัดไปเป็น เทศบาลเมืองกระบี่นะครับโดยท่านพันตำรวจเอกสมเด็จสุการนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่นะครับ
ค่ะ อันดับต่อไปนะคะ เป็นสถานีตำรวจภูธรเมืองกระบี่ค่ะ พันตำรวจเอกณรงค์ลักษณะวิมลนะคะ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองกระบี่ค่ะ ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านสมศักดิ์กิติธรกุลค่ะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้การสนับสนุนการจัดกิจกรรมนะคะ สมเด็จ
ลำดับต่อไปนะครับ ท่านนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่นะครับพันตำรวจเอกสมเด็จสุการนะครับ
ค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
ท่านก็ร่วมกิจกรรมเดินวิ่งกับเราด้วยนะคะวันนี้ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ ต่อไปค่ะ พันตำรวจเอกณรงค์ลักษณะวิมลนะคะ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองกระบี่ค่ะ
ลำดับ ลำดับต่อไปนะครับ ขอเชิญท่านนิธิพัฒน์สั่งน้อยนะครับ สำนักสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกระบี่นะครับ ค่อยบอก
ค่ะแล้วหลังจากท่านนิติพัฒน์จะเป็นดรภานุศรีสุดนะคะ ในนามมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่ค่ะ
ลำดับต่อไปจะเป็นสมาคมธุรกิจโรงแรมจังหวัดกระบี่นะครับโดยคุณอัคราศรีรักษาอุปนายกสมาคมนะครับ
คุณเดชาโทนขอบุตรนะคะ หอการค้าจังหวัดกระบี่ค่ะ ดรภานุไหมคะ ค่ะ ดรภานุศรีสุดนะคะ จากวิทยาลัยพละนะคะ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่ค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นคุณอัคราศรีรักษาค่ะ อุปนายกสมาคมโรงแรมจังหวัดกระบี่ สมาคมธุรกิจโรงแรมจังหวัดกระบี่ค่ะ ก็ได้รับความร่วมมือจากโรงแรมต่างๆ ในจังหวัดกระบี่เป็นอย่างดีนะคะ ทั้ง voucher แล้วก็ที่พักต่างๆ ให้ผู้มาเดินทางมาแข่งขันนะคะ สนับสนุนที่พักแล้วก็ส่วนลดต่างๆนะคะ
สำหรับลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่าน เดชาธรเดชาธรขอบุตรนะครับ
ค่ะคุณเดชาธรขอบุตรค่ะ
หัวหน้าหอการค้าจังหวัดกระบี่นะครับและ ลำดับต่อไปนะครับ เป็นคุณศิวกรเอ่งชวนนะครับผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคกระบี่นะครับ
ค่ะ คุณจีรศักดิ์พันธพฤกษ์นะคะ สมาคมโรตารี่จังหวัดกระบี่ค่ะ คุณปานุมาและยุหีมนะคะ ตัวแทนประชาสัมพันธ์จังหวัดกระบี่นะคะ โรตารี่อ่ะเดี๋ยวอ่านชื่อให้เขาค่ะ คุณจีรศักดิ์พันธพฤกษ์นะคะ ตัวแทนจากสมาคมโรตารี่จังหวัดกระบี่ค่ะ รับมอบโล่ที่ระลึกจากท่านผู้ว่านะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ค่ะ
ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคกระบี่นะครับคุณศิวกรเอ่งชวนนะครับ
ขอบพระคุณมากนะคะ
บางท่านก็ลงแข่งขันกีฬากับเราด้วย
ใช่ ได้ออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะ
นอกจากสนับสนุนพวกเราแล้วยัง ออกกำลังกายอีก
ใช่เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ
เยี่ยมมากๆเลยครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นคุณปานอุมาและยุหีมนะคะ ประชาสัมพันธ์จังหวัดกระบี่ค่ะ ค่ะ เป็นผู้แทนนะคะ จากประชาสัมพันธ์จังหวัดกระบี่ค่ะ
ทีนี้
ค่ะต่อเลยค่ะ ค่ะและคุณพินิจศรีสุขนะคะจากสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ค่ะ
อ๋อ แล้วก็ขอขอบพระคุณท่านพินิจศรีสุขด้วยนะครับที่ให้การสนับสนุนที่พักและทริปท่องเที่ยวต่างๆนะครับ
คุณพินิจยังไม่มา อ่ะพอแล้วเนาะ บาย ยังไงดี หาคนแทนให้หน่อย
ขอเชิญคุณอนันต์เขียวจันทร์นะครับผู้แทนสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่นะครับ ครับผม สมาคมท่องธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่เนี่ยก็สนับสนุนที่พักและทริปท่องเที่ยวของเรานะครับพวกโรงแรมต่าง gift voucher ที่เป็นโรงแรมต่างๆนะครับ
ค่ะ
ได้แก่โรงแรม ราวิวารินรีสอร์ทนะครับ
ค่ะอ่าวนางบุรีรีสอร์ทค่ะบลูโซเทลค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะสำหรับการสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะ ครบแล้วเนาะ ครบแล้วไหมพี่อ๊อฟ ค่ะในโอกาสนี้ขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะคะ
และขอบพระคุณผู้ มีเกียรติทุกท่านนะครับ อ๋อ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการมอบรางวัล ให้ผู้เข้าร่วมแข่งขันระยะ ห้าเค ห้า กิโลเมตรนะคะทั้งหญิงและชายนะคะ
มีสิบรางวัลนะครับแบ่งเป็นชายห้าหญิงห้า
ค่ะ ใช่ใครที่รู้ตัวว่าเป็นห้าลำดับแรกก็มา standby ข้างเวทีได้เลยนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่
อดอดใจรอสักครู่นะครับตอนนี้ทุกท่านกำลังทยอยเข้ามาบริเวณลานพระอาทิตย์นะครับ ขอเชิญผู้เข้าร่วมแข่งขันนะครับที่วิ่งเข้าเส้นชัยแล้วรวมถึงผู้ที่ได้รับรางวัลในรุ่นต่างๆนะครับโดยเฉพาะรุ่นห้ากิโลเมตรนะครับมา standby ข้างเวทีนะครับส่วนท่านอื่นๆที่วิ่งเข้าเส้นชัยแล้วสามารถรับน้ำดื่มและอาหารได้นะครับ แต่ขอให้ทุกท่านอยู่ในบริเวณงานก่อนนะครับเพราะว่าแต่ละช่วงของเราเนี่ย